สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวเกมกันบ้างดีกว่า จริงๆ รายการนี้ก็อยู่คู่กับช่องเรามานานแล้วนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบ ซึ่งคอนเซปต์รายการก็จะเป็นการอัปเดตข่าวเกมน่าสนใจนี่แหละนะครับแต่ด้วยความที่ผมทำหลายหน้าที่ในช่องเลยไม่ได้ทำจริงจังสักที ซึ่งในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของเกม Genshin Impact กันนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆถามว่าทำไมถึงน่าสนใจถึงกันตรงนี้เลยว่ามีทั้งระบบใหม่ช่วยให้เราเล่นเกมได้เพลินยิ่งขึ้น ความสะดวกสบายที่เราควรได้รับจากเกมนี้ตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งมีข่าวว่าจะอัปเดตรวมถึงประกาศวันไลฟ์พรีวิวเวอร์ชัน สี่จุดสาม ที่กำลังจะมีเร็วๆนี้ ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ข่าวแรกขอพูดถึงเรื่องประกาศวันไลฟ์พรีวิวเวอร์ชัน สี่จุดสาม ที่กำลังจะมีเร็วๆนี้ก่อนเลยละกันนะครับสำหรับวันไลฟ์พรีวิวจะมีไลฟ์ในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา หนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทย ซึ่งช่องทางการรับชมก็มีหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาเกาหลีลิงก์ในการรับชมไลฟ์ในภาษาต่างๆ ผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ เลือกภาษาที่ชอบแล้วตามไปดูกันได้เลย แต่ผมไม่แนะนำให้ดูในเวอร์ชันภาษาจีนถามว่าเพราะอะไรนั่นก็เพราะว่าในหลายๆครั้งเวอร์ชันภาษาจีนมักมีเซอร์ไพรส์เนื้อหาพิเศษที่จะไม่มีในภาษาอื่น ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม แต่ที่ผ่านมามักเป็นแบบนั้นนะครับ และถ้าถามว่าแล้วพี่ล่ะจะเลือกดูเวอร์ชันไหน ผมจะเลือกดูเวอร์ชันภาษาจีนนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังออกไปได้หรืออะไร แต่เพราะคอนเทนต์เนื้อหาพิเศษที่อาจจะได้เห็นแค่ในเฉพาะเวอร์ชันภาษาจีน ผมก็เลยเลือกที่จะดูนั่นเองนะครับข่าวต่อมาน่าจะเป็นที่หลายคนสนใจนั่นก็คือตัวละคร rerun ในเวอร์ชัน สี่จุดสาม จะมีตัวละครไหนบ้าง อันที่ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในวันที่มีไลฟ์พรีวิวแต่ที่รู้กันว่า Official ได้มีการโพสต์ภาพประกาศวันไลฟ์พรีวิวเวอร์ชัน สี่จุดสาม ออกมาแล้ว ปกรอบนี้ก็มีนาเวีย และก็เชฟรูดตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน สี่จุดสาม นี้ ขึ้นปกพร้อมกับลูมินที่เราไม่ได้เห็นน้องขึ้นปกนานมากแล้วนะครับ แต่นั่นคือภาพจาก Official ที่เป็นของ Global แต่หากเราไปดูอัปเดตโพสต์นี้ในเว็บไซต์เวยป๋อเราจะเห็นว่ามีอีกหนึ่งตัวละครเพิ่มเข้ามานั่นก็คือคามิสโตะอายากะ ซึ่งมันจะตรงกับที่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือว่าอายากะจะเป็นการ rerun ในเวอร์ชัน สี่จุดสาม นี้พอดี ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตัวละครอีก สอง ตัวที่เหลือก็อาจจะตรงเหมือนกัน คืองี้ครับก่อนหน้านี้มีข่าวลือที่ว่าตัวละคร rerun นอกเหนือจากอายากะก็คือไรเดนกับโยอิมิยะสำหรับตัวละคร rerun ในรอบนี้อย่างที่บอกไปว่ายังไม่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามผมผมคิดว่าสำหรับตัวของไรเดนมีลุ้นพอสมควรเลย เพราะว่าช่วงนี้ตัวละครที่เป็นเทพก็ค่อยๆ rerun กันมาทีละตัวแล้ว ซึ่งผมคิดว่าไม่ช้าก็เร็วไรเดนก็น่าจะ rerun มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะกดตัวละครไหนดีก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมานำคลิปแนะนำให้ข่าวต่อมาเป็นข่าวที่เกี่ยวกับระบบต่างๆภายในเกมที่ทางทีมนักพัฒนาได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ อัปเดตแรกนะครับ ยกเลิกการเชื่อมโยงระหว่างเควสเทพเจ้าบทสวดสงบวิญญาณสะท้อนก้องหุบเหวลึกและเควสโลก ในเวอร์ชันปัจจุบัน เควสเทพเจ้าบทสวดสงบวิญญาณสะท้อนก้องหุบเหวลึกจะกำหนดให้นักเดินทางไปที่ Chasm หรือเหมืองใต้ดิน แต่พื้นที่เหมืองใต้ดินจะอยู่ในสถานะถูกผนึก ซึ่งนักเดินทางจะต้องทำเควสโลกที่เกี่ยวข้องให้สำเร็จก่อนเข้าสู่พื้นที่เหมืองใต้ดิน จึงจะสามารถทำเควสเทพเจ้าต่อไปได้ และเพื่อให้นักเดินทางได้สัมผัสกับประสบการณ์เล่นเควสเทพเจ้าได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ตั้งแต่เวอร์ชัน สี่จุดสาม เป็นต้นไป นักเดินทางไม่จำเป็นต้องทำเควสชุด บันทึกการเดินทางมุ่งลึกสู่ Chasm ให้สำเร็จก่อนอีกต่อไป เพราะเมื่อนักเดินทางไปถึงเป้าหมายเข้าสู่พื้นที่เหมืองใต้ดิน Chasm ของเควสเทพเจ้าการพบกันอีกครั้งโดยไม่คาดฝันที่ก้นเหวจะปลดล็อกจุด teleport ของพื้นที่เหมืองใต้ดินโดยอัตโนมัตินี่ก็เพื่อให้นักเดินทางสามารถทำเควสเทพเจ้าได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมว่าก็น่าจะสะดวกขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อัปเดตต่อมาฟังก์ชันคลิกเดียวหรือฟังก์ชันกดครั้งเดียวเพื่อจุดๆๆนะครับฟังก์ชันแรกที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาก็คือฟังก์ชันออกไปสำรวจในคลิกเดียวซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับจะพร้อมให้ใช้งานในเวอร์ชัน สี่จุดสาม และกระทั่งสามารถรับรางวัลออกสำรวจที่สำเร็จแล้วได้ในคลิกเดียวและยังสามารถออกสำรวจก่อนหน้านี้ซ้ำๆในคลิกเดียวได้ด้วยนะครับถ้าใครเล่นเกมของค่ายนี้อย่าง Honkai Star Rail มาก็น่าจะคุ้นอยู่บ้างนะครับเพราะว่าระบบนี้ทางเกม Honkai Star Rail มีมาตั้งแต่เกมเปิดเลย ต่อมานะครับอัปเดตหน้าการแปรรูปและการหลอมในเวอร์ชัน สี่จุดสาม การแปรรูปและการหลอมจะสามารถรับไอเทมที่ทำเสร็จได้ในคลิกเดียวแล้วนะครับแล้วก็มีอัปเดตการหลอมลึกลับที่เมื่อทำการหลอมลึกลับที่โต๊ะประกอบชิ้นงานเราสามารถใส่ artifact หลายชิ้นได้ในคลิกเดียวแล้วนะครับนอกจากนี้ในอนาคตเรายังจะเปิดใช้งานฟังก์ชันกดรับในคลิกเดียวจากหน้าสร้างเฟอร์นิเจอร์ภายในระบบ Zenith Teapot อีกด้วยระบบกดคลิกเดียวแล้วรับของได้เลยผมมองว่ามันช่วยเกมสะดวกขึ้นเยอะเลยอาจจะมองว่าขี้เกียจไปบ้างแต่สำหรับเราที่ต้องเคลียร์ quest รายวันอยู่ทุกวันอยู่แล้วถ้ามันช่วยเราเคลียร์ได้เร็วขึ้นแบบนี้ผมก็โอเคนะครับอัปเดตต่อมาปรับปรุงการจัดการ Artifact ใครที่มีปัญหาเรื่อง Artifact ล้นคลังได้ถูกใจสิ่งนี้นะครับระบบนี้จะเพิ่มฟังก์ชันตัวกรองของ Artifact ที่หน้าช่องเก็บของและก็หน้า Artifact ขึ้นมาซึ่งจะมีฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการล็อกอัตโนมัติและปลดล็อกด่วนนักเดินทางสามารถล็อกและปลดล็อก Artifact ที่ตรงตามเงื่อนไขที่เลือกโดยอัตโนมัติได้ผ่านฟังก์ชันนี้นะครับสะดวกมากๆและอีกเช่นเคยระบบนี้ใครที่เล่น Honkai Star Rail ก็น่าจะเห็นระบบนี้จนชินตาแล้วนะครับและนอกจากนี้ในหน้า Artifact ของตัวละครนักเดินทางสามารถค้นหาข้อมูล Artifact ที่แนะนำตามตัวละครที่ใช้งานล่าสุดเพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการจัด Artifact ได้อีกด้วยอันนี้คืออัปเดตที่ผมว้าวที่สุดแล้วนะครับเพราะถ้าเป็นของเกม Honkai Star Rail เนี่ยเราจะสามารถถอด relic ของตัวละครหนึ่งแล้วก็สามารถเอาไปใส่ให้กับตัวละครหนึ่งได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าระบบของเกนชินจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรคล้ายๆแบบนี้ส่วนตัวคิดว่าดีมากๆเลยครับ อัปเดตต่อมาปรับปรุงหน้าการพัฒนา หรือก็คือเวลาเราอัพตัวละครอะไรแบบนั้นนะครับ ในเกมเวอร์ชันปัจจุบันเมื่อนักเดินทางทำการอัพตัวละคร อัพอาวุธ หรืออัพ artifact จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงค่าที่เกี่ยวข้องทั้งก่อนและหลัง ซึ่งในเวอร์ชัน สี่จุดสาม นี้ทีมนักพัฒนาจะรวมข้อมูลการเพิ่มเลเวลเข้ากับ interface ดั้งเดิมเพื่อที่ pop-up จะไม่ได้ปรากฏขึ้นบ่อยเกินไปและทำให้ประสบการณ์การใช้งานราบรื่นขึ้น นอกจากการรวมข้อมูลการอัพเข้าด้วยกันแล้วหน้า interface เหล่านี้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพเล็กน้อยเพิ่มเติมอีกเช่นในหน้าอัพตัวละครที่หน้าอัพตัวละครนี้นะครับจะเร่งความเร็วของเอฟเฟกต์พิเศษที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มเลเวลและสามารถใช้เลือกอัตโนมัติเพื่อเพิ่มสมุด อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครเพื่อเพิ่มเลเวลตัวละครถึงเลเวลสูงสุดก่อนเลื่อนขั้นได้ในคลิกเดียว ส่วนในหน้าอัพ artifact หลังจากอัปเดตแล้ว หนึ่ง คือเราสามารถใช้ไอเทมได้สูงสุดถึง สิบห้า อันต่อการอัพหนึ่งครั้ง สอง เพิ่มฟังก์ชันจัดวางตามขั้นเมื่อเปิดใช้งานแล้วและใส่วัสดุโดยไม่ถึงขีดจำกัดสูงสุดของช่อง หากเสริมพลังในครั้งนี้สามารถทำให้ artifact เป้าหมายถึงเลเวล สี่ แปด สิบสอง หรือ สิบหก จะไม่เพิ่มวัสดุเพิ่มเติมโดยอัตโนมัติอีก อัปเดตนี้ได้ช่วยให้เราประหยัดขึ้นนะครับ และ สาม ในตั้งค่าอื่นๆ เราสามารถเลือกได้แล้วว่าจะนำ artifact ห้า ดาวมาใช้เป็นวัสดุเสริมพลังโดยอัตโนมัติด้วยหรือไม่ อัปเดตนี้ใครมี artifact ห้า ดาวเหลือๆ แล้วขี้เกียจเอาไปย่อยหาชิ้นใหม่ ก็สามารถใช้เพื่ออัพเลเวลได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ต่อมาหน้าอัพอาวุธ ในหน้าอัพอาวุธไอเทมที่สามารถใช้เสริมพลังอาวุธได้จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ อัน ต่อการเสริมพลังหนึ่งครั้ง และสามารถเลือกวัสดุได้หลายอันเมื่อทำการขัดเกลาอาวุธ อัปเดตนี้ผมว่าดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมากดขัดเกลาอาวุธทีละอันอะไรแบบนั้น มันค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึง ซึ่งถ้าเป็นในเกม Honkai Star Rail เนี่ยมันก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ คือเราสามารถวางซ้อนถึงระดับห้าได้เลยนะครับในเกม Honkai Star Rail อัปเดตนี้ผมว่าดีนะครับอัปเดตถัดมาจุด refresh ตัวละครเมื่อท้าทาย dungeon ซ้ำในเวอร์ชัน สี่จุดสาม หลังจากที่นักเดินทางเข้าสู่ dungeon หรือท้าทาย dungeon ต่อหลังจากรับรางวัลแล้ว ตัวละครจะถูก refresh ในตำแหน่งที่ใกล้กับจุดที่เริ่มท้าทาย dungeon หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากทางเข้า dungeon ไปยังตำแหน่งดังกล่าวอีก อันนี้ดีนะครับเพราะในจังหวะที่เราอยากฟาร์มเรื่อยๆสัก สี่ถึงห้า รอบ ปัจจุบันในเวอร์ชัน สี่จุดสอง เรายังต้องวิ่งจากทางเข้าไปยังกลางห้องวนแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งหลังจากอัปเดตแล้วน่าจะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ และสุดท้ายอัปเดตอื่นๆ หลังจากอัปเดตเวอร์ชัน สี่จุดสาม จะมีการปรับปรุงดังนี้ หนึ่ง ปรับวิธีการแสดงรูปโปรไฟล์ของศัตรูในหน้าคู่มือนักผจญภัย ในหมวดปราบปราม เพื่อให้นักเดินทางสามารถค้นหาได้สะดวกยิ่งขึ้น และเมื่อเลือกหยุดการนำทางในหน้านี้ศัตรูที่เกี่ยวข้องจะไม่แสดงบนแผนที่อีก สอง ในหน้าการสร้างประเภทต่างๆ สรรสร้างปรุงอาหารสร้างเฟอร์นิเจอร์ หากไม่มีบันทึกการเลือกตัวละครบนอุปกรณ์ของนักเดินทาง ระบบจะเลือกตัวละครที่สามารถมอบ buff สำหรับการสร้างในครั้งนี้ได้เป็นตัวแรกโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็น่าจะช่วยให้คนที่ไม่รู้ว่ามีตัวละครไหนบ้างที่มีเอฟเฟกต์ buff หาก craft ไอเทมบางอย่างนะครับ และ สาม ในหน้าแผนที่เราสามารถตรวจสอบเวลาเกิดใหม่ที่เหลือของบอสได้แล้ว โดยการคลิกรูปของบอสนะครับ อันนี้ดีมากๆ เราจะรู้สักทีนะครับว่าบอสตัวนี้มันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่กว่ามันจะเกิดใหม่ เราจะได้ไปบริหารเวลาในการฟาร์มบอสได้นั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวเกมในวันนี้ จริงๆมันก็ค่อนข้างกระชั้นชิดมากเลยนะครับ เพราะว่าอัปเดตของ Official เนี่ยออกมาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น ก่อนที่จะมีการไลฟ์พรีวิวนะครับ หากตกหล่นในประเด็นไหนไปต้องขออภัยด้วย แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบฟังก์ชันหรือการปรับปรุงไหนในอัปเดต สี่จุดสาม ที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้ ชอบว่าไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์เหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิป สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ